สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรี่ต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์ จำหน่ายแล้วมากกว่า แปดร้อย ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม เฮ้ย กล้องมันต้องมองตรงไหนตรงนี้เหรอ เออ ไม่มีตรงกลาง สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมที่รับชมช่อง RID HiFi นะครับผม วันนี้ก็แต่ละมื้อแต่ละ day นะฮะ ก็ มีปัญหาอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเครื่องปริ้นนั่นแหละนะครับ ก็ คือตอนนี้เนี่ยมันติดนะครับ อาการเดี๋ยวเดี๋ยวสลับสลับได้ไหม เอ้าสลับกล้องไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนะฮะ นะฮะ คือตอนนี้ครับผมมันติดเอ่ออาการก็คือไฟตรงนี้กระพริบนะครับผม ไฟไอตรงหัวพิมพ์เนี่ยกระพริบนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ห้องรกหน่อยนะครับ ห้องเอ่อรกๆหน่อย มุมนี้จะรกมากครับ มุมนี้ คือไฟกระพริบครับผม ไฟตรง จะเรียกว่าหัวพิมพ์หรือไม่ หรือไม่ก็จะเรียกว่าตลับหมึกก็ได้นะติดไหมเนี่ย อ่ามาละนะครับ อาการนี้เลยนะครับ นี่นะฮะไฟตรงนี้กระพริบครับผม คือไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย ผมลองหาวิธีนะครับ ในตาม YouTube หรือว่าผมไปได้วิธีมาก็คือกดนะครับ กากบาทไอ้กดปุ่ม power ค้างไว้ แล้วก็กากบาทสี่ครั้ง แล้วก็กดตรงนี้ จะเป็นการทดสอบเป็นการเทสพิมพ์นะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนนะ มันจะพิมพ์ออกมาประมาณนี้นะครับ แต่นะครับ บางคนเขาบอกว่ากดอย่างนี้แล้วหาย ผมกดนะฮะ กดจนกระดาษจนปริ้นจนเต็มเลย <laughs> ไม่หายนะครับผม นะครับ มันก็เป็นประมาณนี้ แล้วมันก็ไม่หายครับ มันก็กดอย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยนะ ผมก็กดไปเรื่อยๆ มันก็ แต่มันก็พิมพ์ได้นะ แต่มันก็ไม่หาย มันก็ติดโค้ดอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับผม นะ แล้วผมลองใช้คำสั่ง test หัวพิมพ์ก็คือ กดปุ่ม power ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม power กับปุ่มกากบาทในค้างไว้ประมาณหกวินะครับ แล้วก็ปล่อย อันนี้มันผม ผม ผม ผมพิมพ์ทับนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ เป็น test พิมพ์ออกมาครับ ผมเห็นชัดได้ชัดเลยว่าสีดำตรงนี้ขาดนะฮะ แต่สีสามสีเนี่ยปกตินะครับ แล้วก็มันจะมีแถบดำๆตรงนี้นะฮะ เอ่อ มันจะมีที่เขา test แบบสมบูรณ์นะ เครื่องสมบูรณ์นะครับ ก็ ตรงนี้มันจะเป็นอ่าสีดำยาวๆเลยนะครับ แถวบริเวณนี้ เดี๋ยวก่อน มันมีอันไหนที่มันไม่มีนะ ผม ผม ผมเอากระดาษ reuse มา มา มาลอง test นะครับหมดเลยนะ อ่า อันนี้ผม ผม ผม test ออกมา ก็คือนี่ครับ เห็นได้ชัดนะ สีดำมันแบบ เป็นขีดๆอ่ะมันไม่สมบูรณ์อ่ะ แล้วมันจะ มันจะมีขีดยาวๆตรงนี้อีกหรือเปล่าสีดำนะครับถ้าถ้า จำไม่ผิดนะ เออ แล้วก็นะครับพอเสียบคอมพิวเตอร์หรือว่าเสียบคอมพิวเตอร์แหละนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดู นะครับมันขึ้นสถานะอย่างนี้นะฮะ นะครับมันขึ้นสถานะอย่างนี้นะ อ่าเดี๋ยวไป เอช พี เอช พี Smart นะครับสถานะมันขึ้นแบบ เห็นไหมหมุนหมุนอ่ะ มันไม่ได้มัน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 เหมือนมันตัดการเชื่อมต่อไปเลยนะครับ อ่า printer setting นี่นะครับผมเห็นไหมฮะ printer state status นะฮะ status ก็คือ unknown นะฮะ unknown ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ unknown นะครับไม่สามารถที่จะสั่งพิมพ์หรือทำอะไรได้ทั้งนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ก็จะมาซ่อมกันนะครับเดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้ หัวพิมพ์ยังไม่มาแต่ก็จะมาถึงเย็นน่าจะวันนี้มั้งแต่เย็นนี้แหละนะฮะโอเคเดี๋ยว เราก็จะมาเปลี่ยนหัวพิมพ์กันนะครับหรือว่าตลับหมึกนั่นแหละนะครับสีดำนะฮะ ไม่รู้ว่าจะหายไหมนะครับ เออไอไอวิธีต่างๆเนี่ยก็คือ มันเป็นการทดสอบว่าระบบพิมพ์มันปกติไหมนะครับก็ไอ้บรรณาไอ้ ไอ้ไอ้กดไอ้ที่กดแช่อย่างเงี้ยแล้วก็กดอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็ กดตรงนี้ทีหนึ่งกดตรงนี้สี่แล้วกดตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ power ค้างไว้ตรงกากบาทสี่ที ตรงนี้ทีหนึ่งมันเป็นการทดสอบว่าเครื่องปริ้นเรายังพิมพ์ได้ไหมนะครับ แล้วก็การทดสอบอ่า test หัว test พิมพ์นะฮะ test พิมพ์เนี่ยมันเป็นการทดสอบว่าไอ้สีพวกนี้มันตันไหมนะครับ สีมันไม่ได้ตันนะครับแต่ว่าหัวมันช็อตเห็นไหมฮะ เออ หัวพิมพ์มันช็อตนะครับอันนี้ผมตีไปเลยหัวพิมพ์มันช็อตแน่ๆนะครับ เห็นไหมครับ แต่หัวสีไม่เป็นไรนะครับแต่หัวสีดำเนี่ยเป็นนะครับผม โอเคเดี๋ยวรออะไรมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบนะชาร์จแบตอันแบตหมด <laughs> โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ เอ่อหัวปริ้นนะครับได้มาถึงแล้วผม ซื้อมาประมาณสามร้อยนะอันนี้ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมนะฮะ นี่ รุ่นนี้นะครับ อ่า M O M O H ห้า หนึ่ง A A อันนี้สำหรับเอ่อรุ่น นะครับ สี่หนึ่งห้า นะครับผม สำหรับเครื่องปริ้นรุ่นนี้นะครับ เอช พี อ่า <laughs> ทิกอะไรนะ สี่หนึ่งห้า นะครับผมเอออ่านไม่ได้ <laughs> นะครับใช้รุ่นนี้อันเดียวผมจะแกะนะครับผม แกะแล้วลองเปลี่ยนดูนะครับ อืม อันนี้ซีลมาอย่างดีมั้งนะครับยังไม่มีรอยแกะนะ ยังไม่มีรอยแกะนะครับอ้าวแล้วผมจะแกะยังไงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะแกะข้างเดียวเลย อันนี้ใช้มือถือถ่ายนะครับภาพมันก็จะสั่นๆหน่อยนะ อืมมี คิว อาร์ code ด้วยนะฮะ น่าจะของแท้แหละนะครับผม เฮ้ย พังนะ พังทั้งที่ยังไม่ใส่นะ แกะทางไหนเนี่ย ไม่เคยแกะโอเค อย่างนี้ครับ มันไม่มีขาจับผมไม่มีขาจับมือถือนะ แกะเลยฮะ ประมาณนี้ นะฮะ นะฮะ นี่แกะ แกะอย่างนี้เลยนะครับผม สีดำนะฮะเขียนว่า black นะฮะ Make in Malaysia นะครับผม มาเลเซียแดงหรือเปล่ามาเลเซียจีนแดง <laughs> โอเคซีลมาอย่างดีนะฮะ โอเคประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ก็อย่าลืมแกะอ่าตรงนี้ออกด้วยนะครับสติกเกอร์ นะครับ นี่เป็นสติกเกอร์ติดอยู่นะ แกะออกด้วยนะครับผม เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เอาข้างบนออกด้วยนะครับนี่ ออกไปเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ง่ายๆฮะ หลังจากนั้นครับผมก็ เปิดเครื่องนะครับอันนี้ก็วางไว้ตรงที่มันเป็น กระดาษอะไรก็ได้นะครับที่มันไม่ไม่สกปรกนะไม่มีฝุ่นอะไร ทีนี้ก็มาเปิดตรงนี้ครับอันนี้ผมคลายน็อตออกแล้วนะฮะผมสามารถที่จะยกข้างบนออกได้เลย ถ้าแกะดูข้างในนะครับก็มีน็อตตรงนี้สองตัวนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้อีกสองตัวนะครับตรงนี้ ก็ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง นะครับ แต่อันนี้เราเปลี่ยนแค่หัวไม่ต้องแกะนะครับอันนี้ พอเราพับลงมันก็จะสไลด์มานะครับอันนี้นี่พยายามนะครับ อย่าเอาเข้าออกบ่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอากาศมันจะเข้าไปในสายนะฮะ สายอันเนี้ยนะฮะสายหมึกเนี่ยนะครับผมถ้าอากาศเข้าไปแล้วก็จะต้องไล่หมึกใหม่เลย อันนี้ปลดออกนะฮะ ปลดออกนะ แป๊บนึง เอาแล้วไงไม่ค่อยออกอ่ะ ออกเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็กดลงครับอันนี้ อันนี้อันเก่านะ นะครับ อืม อันนี้ตัวใหม่นะฮะ เหมือนกันนะ เบ้เลยนะครับอ่า เดี๋ยวก่อนนะโอเคโฟกัสละ เบอร์เดียวกันเลยนะครับลองสังเกตดูดีๆนะฮะเห็นไหมฮะเบอร์เดียวกันนะครับ แต่อันนี้เป็นตัวเก่านะ โอเคอันนี้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ใส่ตัวใหม่เข้าไป โอเคภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะ โอ้ย อ่าเรียบร้อย อันนี้เนี่ยพยายาม ใส่ให้รอบเดียวให้ติดนะฮะตรงนี้ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้ก็ปิดฝาครับอ่ะ พอปิดฝาปุ๊บ ไฟตรงนี้หายแล้วครับหายกระพริบแล้วครับผม นี่สถานะ ปกติแล้วนะครับตอนนี้ เหลือแต่สถานะกระดาษเพราะว่ายังไม่ได้ใส่กระดาษ เนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับจบเลยครับผม โอ้โห ไม่ต้องไปกด โค้ดอะไรเยอะแยะนะครับผม เสร็จแล้วนะครับแค่นี้เองนะเดี๋ยวผมจะลอง เสียบกับคอมพิวเตอร์แล้วสั่งปริ้นดูนะครับ อืม สามร้อยจบนะฮะ เสร็จแล้วเหมือนเขาจะเช็คระบบอยู่ตอนนี้นะครับมันมีเสียงการทำงานนะ ผมเอามายันที่หนีบผ้าเลยนะครับอันนี้ผมเอามาไล่ ไล่สายนะครับไล่สายหมึกนะครับผม ที่หนีบผ้าเนี่ยตัวนี้คือวงจรมันช็อตไปแล้วนะครับแต่ว่า อ่าหมึกมันยังไม่ตันนะครับหมึกมันยังออกอยู่นะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูครับ นะครับหมึกมันยังไม่ตันนะเพราะว่า นี่กระดาษไม่ได้ใช้ทั้งนั้นแหละนะครับ นี่ เห็นไหมครับมันยังออกนะครับหมึกยังออกนะครับแต่ แต่วงจรเนี่ยมันช็อตไปแล้วนะครับ วงจรช็อตไปแล้ว อืม นี่เขาทำติดอะไรไม่รู้ฮะ น่าจะเป็นติดแผ่น test นะฮะเขาน่าจะ test มันจะเป็นแผ่น test อันนี้ไม่ค่อยกินกระดาษต้องใช้แบบไม้บรรทัดนะ ผมขอคัดก่อนนะมันต้อง ใช้เทคนิคนิดนึง <laughs> เดี๋ยว ความจริงจะซื้อใหม่แล้วครับแต่ว่าไม่มีเงินไงช่วงนี้นะไม้บรรทัดไม้บรรทัดเข้าไปในเครื่องเลย ต้องใช้ไม้บรรทัดงัดนะฮะรุ่นนี้ มาแล้วครับอันน่าจะเป็นการ test print นะ ใส่เข้าไปครั้งแรกน่าจะเป็นการ test print นะครับผม ทดสอบว่า หัวพิมพ์นั้น โอเคไหมนะฮะ โอ้โห นานมาก อืม แรกๆมันมีรอยจางๆเห็นไหม เป็นขีดๆ แต่พอเริ่มเริ่มหลังๆก็ชัดขึ้น อันนี้เขาบอกให้เอาไปสแกนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ สแกนแล้วเนี่ย เอาตรง เอาตรงนี้ออก ขอเคลียร์ขยะก่อน โอเค ผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะฮะ คัด คัดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ผมเคลียร์ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้นะครับ เขาให้เอาไป เอ่อ สแกนนะครับ ฝั่งรูปเครื่องปริ้นเอาไว้ฝั่ง ฝั่งรูปเครื่องปริ้นเอาไว้ฝั่ง ฝั่งขวาของเครื่องนะฮะ โอเค สแกนครับ maintenance นะครับ อันนี้เป็นการทด เอ่อ เช็คนะว่า ชัดไหมอะไรไหมนะครับ โอเค เฮ้ย สแกนแล้วก็กด กดตรงปุ่มไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บ <laughs> Copy เหรอ Copy อันไหนไม่รู้นะ น่าจะ Copy แถวนี้แหละ Copy สีก็ได้มั้ง อ่ะ มันเป็นการทดสอบอยู่นะครับตรงนี้ ยังน่าจะยังไม่ผ่านนะ ก็รอก่อนสักครู่นะครับ อืม ได้ยินเสียงเครื่องทำงานไหมฮะ ดังมากเลย <laughs> อันนี้อยู่กับผมมาประมาณ สี่ ปีแล้วนะครับผม สี่ ปีอาการออกนะฮะ สี่ ผมซื้อมา เอ่อ เมื่อสิ้นปี สองพันสิบเก้า แล้วก็เริ่มใช้ สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้ก็ สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะฮะ กับ เก้า เดือนนะ ก็ โอเค ขึ้นเลขศูนย์แล้วนะครับ สถานะปกติ ปกติแล้วนะครับ ปกติแล้ว ตอนนี้ สามารถที่จะสั่งพิมพ์ได้แล้วนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จ เดี๋ยวมาดู สถานะเครื่องปริ้นใน ใน พี ซี บ้างนะครับ ว่ามัน มันแตกต่างจาก เมื่อตอนเช้าไหมนะ ตอน ตอนแรกไหม เออ ตอนแรกไม่ใช่ตอนเช้าหรอก ตอนแรกนะครับ โอเค ใส่ขอใส่กระดาษเข้าไปก่อน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเสียบ ยู เอส บี นะฮะ ขอไฟมุมนี้ลบนิดนึงนะครับผม มุมนี้ก็ เสียบเข้าไปละนะครับ มา มาดูสถานะใน ซอฟต์แวร์ของ เอช พี Smart กันนะครับ ว่า ตอนนี้สถานะเครื่องปริ้นเนี่ยเป็นจังไหนนะครับ โอ้ย พัดลมคอมทำงานนะ ขอไว้ด้วย นะครับ ตอนนี้ก็หมุนติ้วๆนะฮะ หมุนติ้วๆ นะครับ หมุนติ้วๆอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ก็หมุนเหมือนเดิมนะ <laughs> ไปดูที่ printer setting เลยก็ได้นะครับ แต่ก็รอให้เขาโหลดก่อนก็ดีนะฮะ มันมีอะไรสองอันเนี่ย เออ โอเค มาละ ยังหมุนอยู่ เอาไม่เป็นไรครับ กดเข้าไปเลย อ่า ยังเป็น unknown อยู่ฮะ unknown อยู่นะ แต่ แต่มันไม่มีวนๆแล้วนะครับ เนี่ย เอา ยังวนๆอยู่ สถานะ activate แล้วนะครับ ซีรีส์ก็ประมาณนี้ ซีรีส์ number อืมมันมีมีอะไรให้พิมพ์ไหมเดี๋ยวก่อนนะ ผมลองลองพิมพ์สักตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะผมขอหาไฟล์มาทดลองมามาทดสอบก่อน โอเคเอาละคุณผู้ชมผมก็ได้เจอไฟล์ที่จะเอามาทดลองในการพิมพ์ครั้งนี้นะครับก็ เป็นวงจร op amp นะฮะอันนี้ก็ ไม่รู้อ่าลองพิมพ์เล่นเฉยๆนะครับ กดนะครับรูปเครื่องปริ้นนะครับผมแล้วก็ รอก่อนนะครับ ตอนนี้สถานะในตรงนี้ก็ยังเป็น unknown อยู่นะครับแต่มันก็ มีคำว่า active แล้วแล้วก็ ยู เอส บี connect แล้วนะครับ ตอนแรกนี่เชื่อมต่อไม่ได้เลยนะครับไปย้อนดูตอนตอนแรกเชื่อมต่อไม่ได้นะฮะ โอเคปรินเตอร์ตรงนี้เลือกนะครับเป็นเอ่อเห็นไหมฮะ นะครับ HP Ink Tank นะครับผม H R Wireless สี่หนึ่งศูนย์นะครับโอเคแต่มันเป็นแต่รุ่นนี้มันเป็นสี่หนึ่งห้านะก็แต่เขาเลือกเป็นสี่หนึ่งศูนย์โอเคเลือกหน้ากระดาษครับผมขอลองพิมพ์หน้าเดียวก็พอนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ paper size นะครับ quality นะครับ หกพัน ดี พี ไอ เอ้ย หกร้อย นะครับผมเลือกเป็นสามร้อยแล้วกันผมไม่ต้องการที่จะชัดมากนะครับ ไม่ก็เลือกหกร้อยก็ได้นะครับ แต่บางครั้งเลือกหกร้อยแล้วสั่งงานไม่ได้ก็มีนะครับเออฉันชอบเออนะ นะครับเลือกเป็นสามร้อยก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาล่ะผมกดสั่งเลยนะครับผม กดพิมพ์ปิ้นเลยนะฮะ มาไหม อ่ามาแล้วครับผม ได้ยินเสียงแครกเลยนะฮะ แต่ว่าเครื่องนี้การดึงกระดาษไม่ค่อย work นะครับเดี๋ยวผมก็จะแกะซ่อม เพิ่มเติมนิดนึงนะครับไอ้แขนหนีบเนี่ย มันจะมีแขนกลที่หนีบตรงนี้นะฮะมันมันเนี่ยเนี่ยมันฟรีเห็นไหม มันไม่ค่อยดีนะครับมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ซื้อแล้วนะครับต้องใช้ไม้บรรทัดนะฮะในการวัด <laughs> นะครับเดี๋ยว หรือไม่ก็ดันดันนิดนึงนะครับมันก็จะลง อ่าประมาณนี้ นะครับระบบเมนนวลนะฮะเครื่องนี้ <laughs> เออไม่ต้องด่วนทันใจนะฮะ มาแล้วนะครับ สั่งปริ้นได้แล้วครับปกตินะฮะ อ่าชัดเจนนะครับผม อ่า โอเค ชัดเจนเลยนะครับผม อันนี้ความคมชัดก็หกร้อยนะครับหกร้อยสั่งสั่งปริ้นได้ปกตินะฮะ ก่อนหน้าที่จะเป็นนะครับก่อนหน้าที่อาการ หัวปริ้นจะเสียเนี่ยนะเดี๋ยวผมไปหาก่อนตอนแรกนะครับก่อนที่อาการที่มันจะเสียนะฮะ นี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าข้างบนชัดเจนนะข้างบนชัดเจนก่อนนะครับพอสัก พักหนึ่งมันก็เป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับพอไป ผมไปสั่งอีกรอบหนึ่งมันก็เลอะแบบนี้เลยนะครับผม เลอะเทอะเลยนะฮะเลอะเทอะ นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนอก <laughs> นอกนอกอะไร <laughs> โอเคนะครับผมก็ ใช้ได้แล้วนะครับผมอันนี้อะไรเนี่ย ขึ้นเลขอะไรเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันมันเอ๋อมั้ง <laughs> เออขึ้นเลขอะไรไม่รู้ นะครับผม อันนี้น่าจะใช้งานได้ปกติเพราะว่าสั่งงานได้แล้วนะครับ ก็ใช้ได้ปกติแล้วนะเพราะว่าสั่งปริ้นจากคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลอง อ่า test print ได้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปล่อย อ่ะ ไม่ได้ อ้าว ไม่เป็นไรครับ อ้าว ได้เฉย มาละ สั่ง test print ครับ อ่า test อ่า หัวนะครับ เป็นการไล่ ไล่หมึกนะฮะ มาดูว่ามันจะต่างจากตอนแรกไหม แผ่นอันแรกอะ โอเค อันนี้คือหัวปกตินะ เฮ้ย เดี๋ยวสีเหลือง เฮ้ย สีเหลืองขาดแล้วเนี่ย นี่ มันจะมีแถบดำๆครับ อันนี้คือแผ่นที่ปกตินะฮะ อันนี้คือแผ่นปกตินะครับ แผ่นที่ไม่ปกติครับ ไม่ปกติ โอ้ยเนาะ ของก็เยอะเหลือเกิน อ่ะ นี่คือแผ่นที่ไม่ปกตินะครับ เฮ้ย แต่ว่าสีเหลืองขาดนะ สีเหลืองอาจจะมี อ่า อากาศเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ แล้วก็สีตรงนี้นะครับ เออ ผมคิดว่า <laughs> อีกไม่นานก็ไอหัว หัวพิมพ์สีเนี่ย คงจะต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับผม เพราะว่ามัน มันเพี้ยนเห็นไหมฮะ นี่สีมันเพี้ยนนะ เออ แต่มันอาจจะเป็นเพราะ อ๋อ มีอากาศเข้าไปก็ได้มีส่วนนะครับ มาดูข้างบนครับผม เห็นไหมฮะ ตารางครับ ชัดเจนนะฮะ อาจจะมีแตกนิดนึงนะครับ แต่อันนี้เห็นไหมครับ ตารางเบลอหมดเลยนะครับ แล้วก็ไอแถบสีดำเนี่ยนะครับ แถบสีดำไม่ขึ้นนะครับ ตรงใต้โค้ดสิบเจ็ดนะครับ นี่แถบสีดำไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือแผ่น test ครั้งแรกนะครับ อันนี้แผ่น test รอบสองคือสมบูรณ์แบบนะฮะ แต่ว่าอันนี้สีเพี้ยนนิดนึงก็คือไอชุดหัวพิมพ์สีเนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับ มันอาจจะใกล้ลาโลกแล้วเหมือนกันแหละนะครับ <laughs> ตามอายุไขเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทิ้งไว้เป็นแนวทางสำหรับใครที่พบเจอปัญหาไฟกระพริบนะฮะ หัวร้อนมากนะครับ เจอแล้วหัวร้อนจริงนะฮะ ผมนี่เครียด ผมเอามือทุบไปแล้วนะครับ สองรอบ <laughs> ไม่หายนะ แล้วเอามือทุบไม่หายนะครับผม พังอย่างเดียวนะครับผม โอเคเนาะ ก็สำหรับ อ่า HP Ink Tank นะครับ ก็ Wireless สี่หนึ่งห้า มันมีรุ่น สามหนึ่งห้า อีกนะครับ ก็ถ้าเป็นอาการคล้ายๆกันเนี่ยแหละนะครับ ถ้ามันเสียนะ อ่ะ ก่อนจากกันครับนิดนึงฮะ <laughs> ทิ้งท้ายไว้หน่อยนะฮะ อันนี้สีขาดเห็นไหมครับ เออ ไหนๆก็เปิดฝาแล้วก็ถ่ายมันนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย น้ำเงิน น้ำเงินม่วงน้ำเงินม่วงเหลืองหรือเปล่าเออน้ำเงินม่วงเหลืองเนี่ยเห็นไหม มันขาดในสายเนี่ยนะครับเห็นไหม เนี่ยมันมีอากาศเห็นไหมครับ วิธีการแก้ก็นะครับผมแกะเอาหัวหัวพิมพ์ออกนะครับแล้ว ถ้าใครที่เคยซื้อเครื่องปริ้นเนี่ยมันจะมีตัวนี้แถมมานะครับ ไอตัวนี้เนี่ย นะครับ แล้วก็มาใส่นะครับใส่แทนหัวหัวพิมพ์นะครับแล้วก็โชกนะครับ โชก พอโชกออกมาเสร็จปุ๊บนะฮะใช้ ไอ้ที่หนีบนะครับหนีบสายไว้หนีบสายไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยกลับเข้าไปใส่ใหม่นะครับ อันนี้ขั้นตอนนี้ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับผมแค่มาบอกนะฮะ โชคก็วิธีมันคล้ายๆเข็มฉีดยาครับผมดันเข้าไป นะครับดันเข้าไปให้สุดแล้วก็ ดึงออกมานะครับมันก็จะเป็นการ โชคดึงสีเนี่ยออกมานะครับเดี๋ยวผมต้องขั้นตอนนี้ผม ไม่มีขาตั้งกล้อง <laughs> นะครับผมเออไม่อยากเอา GoPro ถ่ายมันไม่ค่อยชัดนะครับผม เนาะ อันนี้เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ มันสามารถที่จะตัวนี้เนี่ยเก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้นะครับไอ้แต่ก่อนนี่ซื้อมานี่ก็ไม่รู้ก็เอาทิ้งนี่ก็จบเลยนะครับผมเอาไว้โชคสีได้นะ นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปโชคก่อนขอโชคก่อนนะฮะโชคมันเต็มพอมันเต็มสายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ เอากิ๊บหนีบผ้าเนี่ยหนีบไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใส่หัวเข้าไปพอใส่หัวเข้าไปก็ กดไอ้ตัวล็อกหัวเนี่ยนะครับเข้าไปปุ๊บนะฮะ มันก็จะ อ่า มันก็จะไม่ไม่ไหลย้อนนะครับแต่พอเรากดไอ้ที่ยกหัวเนี่ยมันอากาศมันย้อนเข้ามาตรงนี้เลยนะครับอันเนี้ยอย่ากดเข้ากดออกบ่อยนะฮะถ้ากดเข้ากดออกบ่อยหมึกตรงนี้จะขาดเลยนะครับโอเคประมาณนี้ไปละ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ <laughs> การเปิดฝาก็อย่างที่ผมบอกนะครับน็อตหนึ่งตัวสองตัวนะครับแล้วก็มีตรงนี้อีกสองนะครับตรงนี้ นะครับเปิดเอาเอาฝาด้านหน้าตรงนี้ออกก่อนนะฮะ โอเคตกใจหมด <laughs> เนาะประมาณนี้ นะฮะ อ่ะ ที่ก่อนจบคลิป เนาะก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมครับช่อง RID HiFi นะฮะ วันนี้ใช้มือถือถ่ายนะภาพมันอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับอยากแบบว่าถ่ายแบบสบายๆไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับชื่นชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้กับผม RID HiFi ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไป เก็บของด้วยนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนครับคำพูดไหนไม่สุภาพขออภัยนะคำพูดไหนที่ ผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ กาลเวลานั้นอาจจะทำให้ใจคนเปลี่ยนนะฮะสิ่งของก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับผม <laughs> โดยเฉพาะการใช้งานนี่แหละนะครับของทุกๆอย่างมันมีพังนะครับผมกะละมังยังมีแตกนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับ เทสพิมพ์ก็กด ปุ่ม power กับ กากบาทนะครับทิ้งท้ายไว้หน่อย หกวินะครับนับในใจก็ได้หนึ่งถึงหกก็ได้ก็ปล่อยพร้อมกันนะฮะกดพร้อมกันปล่อยพร้อมกันนะครับมันก็จะ เป็นการ test print นะครับ test หัวพิมพ์นะครับ โอเคเนาะไปละบ๊ายบายครับกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ด้วยไป let's go ฟึบ